ท่านผู้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะแต่วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะตอนนี้เราจะมา เอาว่าคุยอะไรกันเนี้ย
เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาก่อน
คือตอนนี้เราอยู่ใน อยู่ในช่วง ก่อร่างสร้างตัวตอนที่3นะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังทำหน้าที่กระจกอยู่นะครับ กระจกกระจกกระจก แต่คลิปนี้จะอยู่กันแค่แป๊บเดียวแล้วก็จะไปกันแล้ว ตอนนี้เป็น ถ้าหาก เอาโหมดชีวิตรอดตอนนี้ก็เป็น normal แต่พอลงดันเจียนก็เปิดโหมด hard พอห้องน้ำได้ปิดไหมปน
ฮะ
พอห้องน้ำได้ปิดไหมนะ
น้ำปิดไฟ
โอ้ 16อัน 1 2 3 4 5 6 7 8ตอนนี้ก็โอ้โหโอเคนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก่อร่างสร้างตัวตอนที่3นะครับ แต่ว่าไม่รู้ถ้าเป็นนะครับตอนอะไรเอ้าเกลี้ยงเลยนะครับ For we for เจ็ดเลยนาย ว่ามีสมาแฮ ถ้าหากร้องผิดก็บอกท่อนด้วยว่าผมร้องผิดท่อนอะไรนะผมชอบเพลงนี้มากนะ คือเป็นโหลดมาแล้วก็หนุกชิบหาย หนุกโคตรโคตรเลย ตอนนั้นก็เอามารีวิว แบบไททัน ใน Facebook นะครับ คนกดไลค์กันบานเลย
ใครเหรอ
แต่ว่ามันก็มาขอมอดนะ มอด Attack on Titan แต่ว่ามันต้องลงที่จะแพ็กด้วยแต่ที่จะแพ็กนี่มัน โคตรละเลยฮะ โคตรโคตรละจริงๆฮะ คือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำไงละ โคตรละโคตรโคตรเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ปุ้นมึงไม่เชื่อเขาไป
เพื่ออะไร
เดี๋ยวมันไปเปิดประตูให้มันเร็วๆ ให้ห่า เดี๋ยวเติมมันเข้ามา
นี่ที่ฉันแบบนะ
ฮะข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะ
เฮ้
เดี๋ยว สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวคนไตเติ้ลเขาจะมาแล้วนะครับ
บ้า แล้วผมก็เล่นด้วยฮะ
มึงไม่ต้องเสือก
เปิดหน้าต่างได้ไหมพี่อยาก
เปิดก็เปิดไปดิ
เปิดก็เปิดไปดิ
ร้อนจิ๊บหายเลย
เปิดก็เปิดไปดิ
ก็มันร้อนอ่ะเนาะเพราะว่ามันฤดูนี้มันฤดูร้อนนะครับ
พี่อะ
อะไร
หนูเข้าไวไฟพี่นะ
ไฟฟ้าพี่ยังไม่ได้เปิดเลย รอพี่อัดคลิปอันนี้ให้จบก่อนดิ เอามา30 นาทีพอ
โอ้อัดคลิปอะไรกัน
เอาความดังไว้ในตัว
เรามาแลกกันเถอะ เจ้าหนู
เจ้าโง่
ปุนงั้นเต้นเข้ามาตอนนี้ปะล่ะ
เอาเดี๋ยวดิ
ปนเปิดไวไฟ
เจ้าไหนอ่ะ ตุ๊ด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 
ปุนเป็นตุ๊ดครับ
จะบอกให้เด้อ
เฮ้เต้นรู้ด้วย
เสร็จแล้วครับเจ้านายจะบอกให้เด้อ เรียนเศรษฐีเกาหลีไม่ได้ที่จะสมัครอะไรก็ไม่รู้สมัครอะไร
เกมอะไร เต้น
เศรษฐีเกาหลี
เศรษฐีพี่ไม่เล่นหรอก
อะไรไม่รู้
พี่ก็อยากเต้น
สมัครกะโกะอะไร
เกมเศรษฐีพี่ก็อยากเล่นนะเว้ยแต่ขี้เกียจเล่น พี่ก็เลยมัน
เกมเศรษฐานี่ของใคร
ไส้พี่ไม่เล่นแม่งเลยเกมเศรษฐีอ่ะ มันก็น่าเล่นนะเว้ยเกมเศรษฐีแต่พี่ไม่อยากเล่นอ่ะ
อยากรู้ก็ลองดิ รู้ได้ไหมหรอ
อยู่สองค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังทำพื้นที่
อี
มึงอย่าเสียงดัง
เต้นต้องนั่งรอก่อนนะเว้ยเดี๋ยวเครื่องพี่มันจะอันนี้
การ์ตูนพวกพี่เขาอยู่นี่เด้อ
บอกหามาแสงเลเซอร์เหรอ
พี่การ์ตูน พวกพี่เอ็มกับพวกพี่เติ้ลอยู่บ้านพี่เอ็มเด้อ
จริงบอกไม่บอกไม่รู้ได้ไง เขายังไม่ได้ถามมึงเลยมึงมีพี่รู้กว่าคนอื่นเขา
ว้าวสม ว่าแล้วทำไมมันทำได้
พี่ว่าจะความมันจะแตกเพราะไอ้ปุนนั่นแหละ ตอนนี้มันก็
ขนาดเสียงถึงอ่ะไปถึงนู่นเลยเด็ก
ตอนนี้ก็กำลังจะมืดๆแล้ว
เปิดหน้าต่างตรงนี้ไหมเด็ก
โอ้พี่เอิญมาเปิดแล้วเข้าอยู่นี่
แต่แม่งร้อนนะเว้ย
แม่งร้อนจัด
เนี่ยพอเปิดออกแม่งโคตรเย็น
ร้อนเหรอวะ นี่คุณจะสายทำเรื่องอะไรถามจริงๆไม่ร้อนเหรอ
ถามพระดูสิ
ทำพระอาจารย์ต่อเติ้ลนู่นนี่ ปอปุนปุปิ
ต้องมาถามอาจารย์ไตเติ้ล
ดูเขาเด็ดต้นไม้ได้อะ
ต้นไม้อะไรที่ต้นไม้ที่มัน
ไม่เด็ดไม่มา
เข้ากันนั่นได้ใช่ไหม
เย็บเย็บเย็บโชว์เลย
อ่ะค้างอ่ะรอก่อนรอก่อน อ้าวอ้าวอ้าว
อีเดนฟลอร์
แม่งสั่งการนั่นแหละ
เขาดู กล้า
โอเคโอ้มันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
ทุบบล็อกไปแล้วหนึ่ง
มันเอาแล้วมันเอาแล้ว เก็บเศรษฐีเกาหลี เลยอะ ก็ไปแล้ว
ตอนนี้เอ้ยรู้สึกว่าจะบอก ภาคไปแล้วนะว่า
ทำไมเงียบ
นี่
ทำไมมันร้อนจัง
รู้สึกว่าจะบอกไปแล้วนะว่าก่อนร่างสร้างตัวตอนที่เท่าไหร่ นะฮะ
พวกพี่ได้เรียนเองอ่ะ
เข้าด้วยกันไหมเนี่ย
ยังเติ้ลอย่าเพิ่งเข้านะเติ้ล
พี่เกียร์ทำอะไรอ่ะ
ต่อพื้นวางพื้น
เฮ้ยมีคนเข้าพี่เนี่ยกดพี่ตัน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 กดผมไม่ได้กด
ไอ้ปุน เติ้ลใครกด
พี่ตันพี่ตัน
เออ
ผมไม่ได้กด
พอดีแม่งเข้ามา <laughs> โอ
ใน้บ้านไหนเจอทำ
เติ้ลอยู่นี่เดินมาข้ามภูเขา เดี๋ยวค่อยไปรับกันแล้วกัน โอ้แม่งกระตุกเลยนะ ไอ้ปน ออกไปปน
คันตูด
เออออกไปดีแหละ
คันตูดว่าเข้าแล้วพี่อะ
เดี๋ ยวสักพักนึงเดี๋ยวไอ้เติ้ลแม่งเข้า
พูดแล้วเข้าเลย
งานไอ้เติ้ลสติปเข้าเลย
ก็พูดเองอ่ะเข้าเลยกันนะ
ไอ้ปนไม่ต้องเข้าไอ้เติ้ลเข้าพอ
ทำไมต้องมาเจอ
เอ้ยเออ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 ค้างอีกแล้วค้างอีกแล้วค้างอีกแล้ว เติ้ลพี่ค้างเติ้ลรอก่อน ตกตูบเออเนี่ยแหละดีแล้วแหละที่อยู่เนี่ย
นั่นแหละ
ตอนนี้มือมันค้างไง
เจอบ้านครับทุบแม่ง
อะไรเติ้ลเจอบ้านแล้วยังไงต่อ
ทุบดิ
เติ้ลอยู่ไหนเติ้ล
อยากดูถามอัน เออถามว่าดู นี่ไงไม่เห็นเหรอตาบอด
โอ้ก็กระตุกอ่ะ
พี่กอดตัวเอ๊ะเจ๊กหรอ
เก๊กหล่อเก๊กหล่อโอ้วิดีโอนี่แม่งเห็นตาเติ้ลแล้วนะ
เล่นเกมนี้
ขอบคุณที่ติดตามชมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
เล่นเยอะเดี๋ยวเจอ